ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง OM World Auto Review วันนี้คุณกำลังจะได้ชมหนึ่งในรีวิวเครื่องบินขับไล่ที่ทรงพลัง และน่าตื่นเต้นที่สุดของช่องเรา เราจะพาคุณดำดิ่งเข้าสู่โลกของ Shenyang J สิบหก เครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์สองเครื่องยนต์ของจีน ที่กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งขุมกำลังทางอากาศยุคใหม่ของเอเชียวิดีโอนี้เราจะพาคุณดูดีไซน์ภายนอกประสิทธิภาพการบินภายในห้องนักบิน และราคาประเมินของเครื่องบินลำนี้เตรียมตัวให้พร้อมเพราะนี่คือหนึ่งในเครื่องบินขับไล่รุ่น สี่จุดห้า ที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดในปัจจุบัน และเราจะพาไปดูทุกจุด เด่นของมันแบบละเอียด สิ่งแรกที่สะดุดตาเกี่ยวกับ J สิบหก คือรูปลักษณ์ภายนอกตั้งแต่ยืนอยู่บนรันเวย์ก็ให้ความรู้สึกดุดันทันสมัย และเต็มไปด้วยเทคโนโลยีระดับสูงตัวเครื่องใช้วัสดุคอมโพสิตจำนวนมากทำให้มีน้ำหนักเบาแข็งแรงและทนทานขึ้นการออกแบบลักษณะนี้ยังช่วยลดการสะท้อนสัญญาณเรดาร์ทำให้มีคุณสมบัติด้านการพรางตัวดีกว่าเครื่องรุ่นเก่าแม้มองจากระยะไกลก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นเครื่องที่ออกแบบมาเพื่อประสิทธิภาพสูงโดยเฉพาะ ส่วนหัวของเครื่องบินมีทรงแหลมและลู่ลมเพื่อลดแรงต้านอากาศและลดพื้นที่สะท้อนเรดาร์ช่องรับอากาศของเครื่องยนต์ที่อยู่สองข้างลำตัวมีขนาดใหญ่และออกแบบมาอย่างแม่นยำเพื่อส่งอากาศเข้าสู่เครื่องยนต์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จุดนี้ทำให้เครื่องดูแข็งแกร่งและทรงพลังมาก ปีกของ J สิบหก เป็นทรงกวาดหลังที่ช่วยให้เครื่องมีแรงยกการทรงตัวและความคล่องตัวในความเร็วสูง การออกแบบแบบปีกเชื่อมลำตัวช่วยลดแรงต้านและเพิ่มประสิทธิภาพในภารกิจระยะไกลใต้ปีกและใต้ลำตัวมีจุดติดตั้งอาวุธหลายตำแหน่ง ทำให้รองรับทั้งอาวุธอากาศสู่อากาศอากาศสู่พื้นระเบิดนำวิถีถังน้ำมันเสริมและชุดสงครามอิเล็กทรอนิกส์ทำให้สามารถรับภารกิจได้หลากหลายมาก ที่ส่วนท้ายของเครื่องบินมีครีบตั้งสองอันเพื่อช่วยการทรงตัวด้านทิศทางโดยเฉพาะในขณะบินด้วยความเร็วสูงหรือขณะทำมุมเลี้ยวแรงๆการออกแบบทั้งหมดของภายนอกบอกได้ชัดเจนว่า J สิบหก ไม่ได้ถูกสร้างมาเพียงเพื่อความเร็วเท่านั้นแต่ยังต้องการความยืดหยุ่นความทนทานและประสิทธิภาพในทุกบทบาทการรบ ในด้านสมรรถนะการบิน J สิบหก ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเครื่องถูกขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ ดับเบิลยู เอส สิบ บี สอง เครื่องซึ่งให้แรงขับสูงเพียงพอสำหรับการไต่ระดับเร็วการเร่งความเร็วแรงและการบินเหนือเสียงได้อย่างสบายด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ มอก สอง ทำให้ J สิบหก แข่งขันกับเครื่องบินขับไล่ สี่ ห้า Generation รุ่นท็อปของโลกได้อย่างสมศักดิ์ศรี ระยะปฏิบัติการของเครื่องอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับภารกิจแต่ด้วยการเติมน้ำมันกลางอากาศทำให้สามารถทำภารกิจระยะไกลมากได้อย่างไม่มีปัญหาเป็นจุดเด่นสำหรับภารกิจโจมตีระยะไกลการลาดตระเวนทางทะเลและการปฏิบัติการที่กินเวลานาน ความคล่องตัวก็ถือว่าดีเยี่ยมการออกแบบทางอากาศพลศาสตร์ และระบบควบคุมการบินช่วยให้เครื่องทำมุมเลี้ยวแรงๆได้อย่างแม่นยำและมั่นคงถือเป็นข้อได้เปรียบเมื่ออยู่ในสถานการณ์การบินระยะประชิด หนึ่งในระบบสำคัญที่สุดของ J สิบหก คือเรดาร์ อี เอ รุ่นใหม่ ซึ่งสามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพเรดาร์นิดนี้ทนต่อการรบกวนสัญญาณและมีความแม่นยำสูงทำให้มีบทบาทสำคัญในสงครามสมัยใหม่ ช่วยให้ J สิบหก รับมือทั้งภารกิจอากาศสู่อากาศและโจมตีพื้นดินได้อย่างมั่นใจ ความสามารถด้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของ J สิบหก ก็โดดเด่น สามารถติดตั้ง pod สงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้รบกวนสัญญาณเรดาร์ของศัตรูและรบกวนระบบสื่อสารทำให้เพิ่มความได้เปรียบอย่างมาก ในภารกิจต่อสู้ระบบควบคุมการบิน F L Y by W I E ทำให้เครื่องตอบสนองได้ดีและควบคุมง่าย ทั้งในความเร็วสูงและความสูงต่างๆ ต่อไปเราจะพาเข้ามาในห้องนักบินภายในของ J สิบหก ถูกออกแบบ ให้ใช้งานง่าย และช่วยลดภาระของนักบินห้องนักบินเป็นแบบ Glass Cockpit มีจอมัลติฟังก์ชันหลายจอที่แสดงข้อมูลทุกอย่างเช่น สถานะเครื่องยนต์เส้นทางบินเรดาร์ไปจนถึงข้อมูลการเล็งเป้าหมาย จอมีความละเอียดสูงทำให้มองเห็นชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน นอกจากนี้ยังมีระบบ Head Up Display เอ เอ ดี ซึ่งฉายข้อมูลสำคัญตรงหน้าต่างกระจกทำให้นักบินมองข้อมูลสำคัญได้ โดยไม่ต้องละสายตาจากด้านหน้าถือเป็นระบบที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัย และความเร็วในการตัดสินใจ ตำแหน่งปุ่มควบคุมถูกจัดวางอย่างเหมาะสมให้นักบินใช้งานสะดวกแม้ ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเบาะนั่งออกแบบมาเพื่อรองรับภารกิจนานๆ และให้ความสบายแม้ในช่วงที่รับแรงจีสูงระบบคอมพิวเตอร์การรบระบบสื่อสาร และระบบป้องกันทางอิเล็กทรอนิกส์ก็ถูกรวมไว้ในห้องนักบินอย่างครบถ้วน หลายคนสงสัยเกี่ยวกับราคาแม้ว่าจีนจะไม่เปิดเผยราคาที่แท้จริงแต่ผู้เชี่ยวชาญประเมินว่า J สิบหก มีราคาประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งอาจเพิ่มหรือลดตามอุปกรณ์ภารกิจ และรุ่นย่อยเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่ชั้นนำระดับโลกอย่างราฟาเอล ยูโรไฟเตอร์ไทฟุงหรือ เอฟ สิบห้า เอ็กซ์ แล้ว J สิบหก มีราคาถูกกว่าแต่มีสมรรถนะที่คุ้มค่าอย่างมาก ทำให้จีนผลิตได้จำนวนมาก และใช้เป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศจีนในปัจจุบัน เมื่อดูภาพรวมทั้งหมด Shenyang J สิบหก คือเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่แข็งแกร่ง สมดุล และเต็มไปด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ดีไซน์ภายนอกลู่ลม และแข็งแรงระบบขับเคลื่อนและเรดาร์ทันสมัยห้องนักบินล้ำสมัย และใช้งานสะดวก และราคาที่คุ้มค่ากว่าหลายประเทศ นี่คือรีวิวแบบครบถ้วนของ Shenyang J สิบหก หากคุณต้องการภาพสำหรับวิดีโอเช่น มุมสู้รบมุมห้องนักบิน หรือมุมบินเหนือเมฆ สามารถบอกเราได้ในคอมเมนต์ การสนับสนุนของคุณช่วยให้เราสร้างรีวิวเครื่องบินคุณภาพสูงได้ต่อไป ขอบคุณที่รับชม OM World Auto Review อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดรีวิวสุดยอดเครื่องบินลำต่อไป